สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องป๊อปรถบ้านมือสองสุราษฎร์นะครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็จะพามาดูรถอ่าสุดยอดอีโคคาร์นะครับผมของทาง นิสสันนะครับผม นิสสันอัลเมร่านะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับผม อ่าเกียร์ออโต้นะครับผม อ่าตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ปี สองพันสิบสาม เป็นตัว E นะครับผม อ่ารถพร้อมใช้ครับคันนี้ รถพร้อมใช้ ราคาถูกๆนะครับ รถมือเดียวนะครับผม รถมือเดียว รถบอดี้เดิมๆนะครับ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับผม คัดสภาพมาทุกคันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบนอกกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูภายในกัน ช่วงนี้ฝนก็ตกหนักด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็ เพิ่งจะล้างเมื่อวานครับรถ แต่วันนี้เมื่อเมื่อเมื่อคืน เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลยก็เลยรถก็เลยเละละ รีวิวกันแบบบ้านๆนะครับ จะได้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับผม รีวิวแบบบ้านๆรถบ้านต้องรีวิวแบบบ้านๆครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูบอดี้ภายนอกนะครับผมเริ่มจากอ่า อ่าสีสันก่อนนะครับอ่าสีสันก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าสีสันนะครับของรถนี่ก็ อ่ามีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามสภาพรถมือสองนะครับ ก็จะมีริ้วรอยอ่าเป็นรอยสะเก็ด หินอะไรบ้างนะครับผมตาม อ่ากันชงกันชนอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็มีบ้างครับ นอกนั้นก็ สีสันสวยงามครับผม เพราะว่ารถนี่ก็ยังเป็นสีเดิมๆอยู่เลยนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งนะครับคันนี้ มีประกันชั้นหนึ่งนะครับสามารถไป เคลมอะไรได้นะครับคันนี้สามารถไปเคลมอะไรได้ มีประกันชั้นหนึ่ง คันนี้ก็สิ่งที่คุ้มค่าเลยก็คือ อ่าเป็นยางครับผม อ่ายางใหม่นะครับยางใหม่ปียี่สิบนะครับผมสี่เส้นนะครับ อ่ารถ รถเอ่อภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ อ่ามีประกันชั้นหนึ่งมียางใหม่พร้อมสี่เส้นนะครับ พร้อมขับขี่เลย อ่า รถก็ไม่มีชนนะครับ รถก็ไม่มีชนนะครับผม คันนี้นะครับ ไม่มีไม่เคยติดแก๊สนะครับรถคันนี้ บอดี้เดิมๆรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผมจะบอกราคาที่ผมขายเลยนะครับ อ่า อัลเมร่านะครับ ปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ ตัว E คันนี้นะครับ รถพร้อมใช้ ขายเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับผม ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ผมไม่เคยเอารถประมูลมาขายนะครับ บางคนก็ถามนะครับว่าทำไมรถผมขายถูกจังเลย เอารถประมูลมาขายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นรถประมูลนะครับ อ่า ก็เลยต้องบอกให้ทราบก่อนนะครับ ว่าไม่ใช่รถประมูลเอาโอเคครับผม เราก็มาดูภายในกันนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับผม อ่า อันนี้มี นะครับก็เวลาเปิดมาก็มีแสงไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตอน ตอนดึกนะครับ ตอนตอนมืดนะครับผมอ่าภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ สวยสีสันสวยงามครับผมไม่อ่าไม่ขาดนะครับ ไม่ชำรุดนะครับผม อ่าก็จะมี ถุงลม อ่าด้านคนขับนะครับ คอนโซลไม่มีแตกหักนะครับผม คอนโซลไม่มีแตกหักนะครับคันนี้ก็ ระบบไฟฟ้าใช้การได้ครบนะครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำ อ่า แอร์เย็นฉ่ำนะครับภายในวิทยุอะไรเครื่องเสียงเดิมครับผมเล่นได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับคันนี้ระบบไฟฟ้าใช้การได้ครบนะครับกระจกขึ้นลงครบนะครับสี่บานนะครับ อ่ากระจกพับปรับไฟฟ้านะครับผมคันนี้ ก็จะมีเสริมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผม อ่าเสริมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ อ่าปุ่มก็เป็นปุ่มออโต้นะครับผม ปุ่มออโต้อ่าเวลาอ่าประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดพลังงานนะครับผมคันนี้ อ่าเป็นรถที่ประหยัดพลังงานมากนะครับคันนี้ ประหยัดน้ำมันด้วย อ่าด้วยระบบอ่า idling stop นะครับผมคันนี้ ประหยัดพลังงานนะครับลดมลภาวะด้วย อ่ามาดูด้านหลังกันนะครับ มาดูด้านหลังเป็นเบาะเบาะกำมะหยี่นะครับเดิมๆนะครับ มาเดิมๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดข้างหลังให้ดูนะครับผม เปิดด้านหลังให้ดู รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้เดิมๆนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับอาจจะมีผ้าอยู่เลยนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวดูได้ครับดูบอดี้ได้ครับผม น็อตไม่ขยับนะครับหลังครับผมก็ เดิมๆครับผม รถเดิมๆนะครับ อ่าฝาท้ายฝากระโปรงท้ายก็มีตานิสสันอะไรอยู่ครบนะครับ โลโก้อยู่เหมือนเดิมนะครับด้านหลังก็ตะคงตะเข็บเดิมหมดครับซอกเดิมหมดครับผมดูได้เลยครับ ไม่เคยเอารถชนหนักมาขายนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับสองจุดนะครับผม เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม อ่าเสียงเงียบๆนะครับเสียงเงียบๆเดินเรียบนะครับเกียร์ไม่มีกระตุกนะครับเวลาออกตัวนะครับผม อ่าฟังเพลงแอร์เย็นฉ่ำพร้อมใช้ครับคันนี้ราคาสุดคุ้มเราไม่มีที่ไหนแล้วครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ อ่า เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับพอดีถ่ายคนเดียวด้วย ถ่ายคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ให้ให้ดูครับผมสักครู่นะครับ เปิดคนเดียวถือคนเดียวไลฟ์คนเดียวนะครับ ถ่ายคนเดียว เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูในระหว่างการติดเครื่องนะครับตอนนี้ เปิดให้ดูนะครับ สักครู่นะครับผม เครื่องยนต์เดิมๆครับ คานเดิมครับผม อ่าดูได้นะครับโลโก้สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ นี่ระหว่างการอ่าติดเครื่องอยู่นะครับตอนนี้ดูได้นะครับผมน็อตนะครับน็อตเดิมนะครับไม่เคยผ่านการขันมานะครับไม่เคยผ่านการแกะมานะครับ อ่าดูได้นะครับ เอ็ม เค มาอยู่ครบครับผม แก้มซ้ายขวานะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับอ่า Nissan Almera คันนี้นะครับ ถือว่าราคานี้ถือว่าคุ้มมากครับ ซื้อไปก็สามารถ อ่าใช้การได้เลยนะครับสามารถเดินทางไกลได้เลยนะครับคันนี้ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมรับประกันเลยคันนี้ ระบบไฟใช้การได้ครบครับไฟตัดหมอกใช้การได้ครบครับผม ก็ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผมกับ อ่า Nissan Almera ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ ก็ ซื้อไปพร้อมใช้ได้เลยราคาสุดคุ้มเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ อ่ามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับมีเทรลเลอร์จัดส่งทั่วทะเลทั่วทั่วประเทศนะครับผมอ่าลูกค้าไม่สามารถเดินทางมารับรถได้เนื่องจากติด อ่า อ่าติดอะไรภารกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถ จัดส่งได้นะครับผมเครดิตดูได้จากหน้าเฟซนะครับ Facebook นะครับอ่ารัชตะเกตเพชรนะครับดูที่ ดูที่เครดิตหน้าเฟซได้เลยครับซื้อขายปลอดภัยนะครับผม อ่ายังไงก็ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามครับ อ่าเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวอีกวันสองวันนี้ครับติดตามได้เลยจะมีรถหลักหมื่นนะครับมีประกันชั้นหนึ่งมาเซอร์ไพรส์นะครับให้ดูกัน โอเคครับขอบคุณมากครับ